สบายดีพี่น้องมาจะขูดทุกคนเด้อจ้ามาเนี่อ้อนมาเบิ่งอันอ่ะอุป,ปกรณ์อนนันไฟเด้อพี่น้องเด้อที่มานำสัง่งหมู่วาเต้พี่น้องเพิ่นเป็นสั่งไฟเนาะเพ,พิ่นแนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิไปซื้อสายไฟให้มื้ออื่นแหล่หมู่เพิ่นสิออกไปวางสายไฟให้จุดใดจุดใดพี่น้องเดีย๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่ก็ห่างเพิ่นก็แคมทางอยู่11แยกเด้อพี่น้องเด้อจ้ะห่างเพิ่น ดีคร so ั้งมอนพี่น้องบุวลุงแย้มชีกิ้แงพมันนองนองเลยแนมไปเขาก็เห็นนี่กระทางข้าตลาดพี่น้องทางข้าตลาดวรรันไซอันนี้ก็มากกับซีเมนห้าน่นเลยพี่น้องห้าน่นห้านอันบุญมีไสพี่น้องการไฟฟ้าพี่น้องห่่นคนน้องพี่น้องจะเป็นทางไปทางนี้ก็ไปขี่รถพี่น้องหัาน่นสิวแค่ทาง สาไยไฟที่น้องใายเพิ่นเบิ่งสายไฟตัวใดม,านานมันนันสายไฟสองคุณหกบ่เอาเมื่ออื่นพ่นสิวางสายไฟเลยที่น้องน้ำเมืองเลยราวะสร้างพ่นสิเห็ไดไฟดานอัดเรียบร้อย งานสั่งยากระไรพี่น้องแต่เลยห้องโถงเสียเอาแบบนี้ว่าห้องโถงเาสียเอาแบบนี้เลยพี่น้องเลยห้างเพิ่นขายอ,อุปกรณ์ไฟฟ้าพี่น้อง คนว่าห่านนี่มันถือเพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างไฟลเลยเพิ่นเคยเข่าไฟให้ผูด้านผว้นี้นะพี่น้องนเนาะก็เลยแนะนำมาเปิือกผ้ามานน้ำเอกพี่น้องสร้างไฟกันเลย สี่หองสองหองน้ำา่อ่เอาถวก็ได้ี้ซื้อตืมมาแล้เอาสายไฟตัวใดก็ให้ระวังตัวนี้ว่ตัวนี้เป็นสายแม่สายใหญ่สายแม่จะเอาตัวนี้บ่ระวังเอ่อนิแม่แล้วก็ตายุ้นหรือว่าแน่ก็ได้เลยทาวน สายแม่าสายลูกมันเป็นาบกอกอกอกเป็นดอกไาเด็ดอกไาเราสายน้อยเนาะสายแหม่มันเอาตัวใหญ่สายแหม่มันเอาหาสิบก้บ็ดดอกพ่อเนาะดอกพ่อบเกลือมันก็ยาวอีุน้องฮอนนก19 16แต่ถือว่ายาวบันนี้สิก็ออกไปไเดสร้างเพิ่นก็ เทพื an, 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 oh, sure. ้นน <Yeah. S 2> ั่นเทพื3 3้นนั่นทางลังสามสาวออกไปแล้วเอายางเดียววะสอบนรบสอบุนยนอนอะไบ้างัอเียนใช่ะอันหมอพนหมอไฟได้สายวิจะวะเอาอยู่นี่บอกหมอไฟนั่นเออ สองคนหน่หายจาม้วนคลายก็คลายเป็นคลายเป็นราคา,าส่งโดยหาเผืนพี่น้องกับชิถือเราพี่น้องเนาะของทวงใส่ดอกตาแมวแบบนั่นเลยพี่น้อง ห้องนอนติดธรรมดาแล้วทางห้างเข้าห่าเข้าวัดศรีสายดอกพายยาวๆไป้นี่เลยจังหวัดใดมีแต่ห้องโถงเอาศรีสายตาแมวเห็นมันงามแน่สายไทยพี่น้องก้อใหญ่ก้อหนึ่งแล้วก็กอน้อยสองก้อนะ สองล้านเาแพี่น้องครับเป็นเงินบาทก,กะหา,หาพ,านพันเก้าจ่ายเงินงวันนี้ก็จ่ายเป็นเงินพี่น้องเงินกี่เงินบาทผมมีครับเป็นเงินบาทก,กะคือว่าพี่น้องหาพันหาพักาครับเป็นเงิน องล้านเป็นเงินกี่พี่น้องโอ้ยสูแงก่ติตาเขาเปนดึงลงกินแห้งกดอะอันสูบงแห้งม่ได้นี่มีอากาศี่สูบแห้งส่วเอาลมใคแห้งอันนี้ได้กินแห้งก็มอันนีนแห้งมีตาดเนี่ยกอันเพื่นสองพเมียนี่พี่น้องไปตายตนพี่น้องวังเต้เต้ปันสูบติ่าจอดติลลดพี่น้องเก็นั่น คือเข่าวน้อยนึงแหละกับสิ่น้อยนึงแหละกับมีอ่ะนะมีโยมโยมโยมกระป๋องอันเบียไปไหน่อยสารสีอันนี่แหละสงสัสยไปหากินไปหน่อยฮะแบบเออหาเก็บกระป๋องขายไปหน่อยไปหากินแน่ผู้ให้ผู้ได้ผู้ได้ใจดีก็ให้พี่น้องเยแบบประเภทของกินกับบางคนกใจดีก็ให้เงินเออนางอะไรตื่นเลยเน้องนางเหรอนานวลาบอยโนดาโบอยโดาโดา

นี่ก็ซเดินทางกลับพ yeah> ี่น้องสายพายสามกะค่ะเซลออกมอสกาพี่น้องกเหนึ่งหยสังพินเอาเมื่อโลนักเนาะเจอกันเจอกันอยู่เซโนพี่น้องสายไฟต๊อยู่เท่าไรก็เลยสายไฟ เป็นเงินบาทการหาพันพันเก้าพันเก้านเปเงินกีบร้อานเป็นเงินไทยเงินกีบพร้มสามสองล้านสองล้านหาแสนสองล้านเก้าแสนหาสิพันนอีกหาสิพันหดสามล้านก็เบิงในเจียพี่น้องบอเต์ก็ลงลงลมๆละบนี้ไปบัตนี้เดินทางพี่น้องเลยตามในเจียเลยพี่น้องนี่ หาพันเก้าคือเงินสองล้านเก่าหาใช่ไยังอีห้าสิพันหอดสามล้านนะพี่น้องๆตอลาไปก่อนพี่น้องคิดนี่ครับสิโอลาเลยพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ก,กดแชร์กดติดตามโอนกับบาเต้เลยพี่น้องเดอ้อขอบมอกขอบใจที่อยู่เคียงข้างและใหก้กำลังใจเราสองคนลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้สบ,บาย<อ>บดี